จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลาย มาจ้ะ กินข้าวแลงนำยายซีซีพี่ ยายซีเฮ็ดหยังโฮบอ พี่ง่ายๆจ้ะ เมนูผัดหมี่ ตำส้มแคบหมูจ้ะผักเยอะๆตามเดิมจ้ะมาเพื่อนๆมา แซ่บๆนำกันจ้ะ ผักกะเป็นกระคุคือเก่า มาเด้อกินนำกันแซ่บๆจ้ะ พี่มาเด้อมาเด้อลุยลุยลุยพี่ผัดหมี่ผัดหมี่ง่ายๆจ้ะ มาเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อ หิวแล้วจ้ะ อืม ชอบมึง มาเด้อเด้อ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ย <laughs> แซ่บยายสีเด้อ โบหลายยายห่างหิวเลิกงานมาจ้ะ เพิ่งเลิกงานมาก็เลยให้น้องกินกินเลยจ้ะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดพันกินข้าวแลงมาเด้อ จับจ้ะ อืม ยอดปกติกันยัง มาเด้อเพื่อนๆเอ้ย เอฟ ซี ที่รัก กินข้าวผู้เดียวตามเดิม มากินเป็นหมู่เลยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แกงเห็ดก็ยัง วานนี่ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ก็ยังก็ฮู้จ้ะยายสิแกงเห็ดวานนี่แซ่บแซ่บเนี่ย แซ่บหวาน จะคำบ่ เห็ดเซฟจ้ะ เข้ากล่องบ่เบิด <laughs> มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ หอมป้อม อืม เพื่อนเอามาให้ บ่เป็นส่วนเลยจ้ะ นี่หวดมันเลย หากกระแซช่องแข็งไว้อันต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ นี่ประโยชน์ มาเด้อมาเด้อ เริ่มเผ็ดแล้วเด้อ <laughs> เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง ครับผม อืมแซ่บพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกินอาหารฝรั่ง บ่อุ่นท้อง ขึ้นหอดส้มตำ มันอยู่บริไทยให้เพื่อนๆเบิ่งดอก บ่สะดวก คนหลาย เสียงดัง เมื่อใดกินไปกินแต่เว้นบ่มีหมู่น่ะค่อยทายได้จ้ะ อืม จ้ะ ผัดหมี่ ลาลา บ่ใส่ไข่บ่หยังใส่อันน้ำมันนิดหน่อย กระเทียมนิดหน่อยจ้ะ ซอสซีอิ๊วขาว งามคัก เพี้ยนเลยเพี้ยน แม็กซี่ด้วยเพี้ยนเลย ลกผักให้กันกิน <laughs> ได้บุญหลายๆเด้อ <laughs> เพื่อนเพื่อนรัก อืม อืม สองตีนสองมือพี่น้อง แกงเห็ด เพื่อนๆติดตามยายซีซีไปเด้อ หน้าเห็ดสิพาไปเก็บเห็ดจ้ะ บ่ได้ซื้อเที่ย ยกปวดทำก่อนอีกละ ยกซุมือ <laughs> กินน้ำใดก็แซ่บจ้ะ แม่นบ่ บ่แซ่บสิกินเฮ็ดหยังเนาะ เพื่อนๆเนาะ มาเด้อผู้ใดหิวก็มาเด้อ ตำหลายคักถาดหนึ่งจ้ะ กินหอมป้อมหลายโควิดย่าน <laughs> แม่นบ่เพื่อนๆ ไปหามากินเด้อ มันหอมหลายโควิดย่าน เป่าไปเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย มันยังคือ ครับ จับ อืม แกงเห็ด แกงอะไรกินบ่เบิด จับพวกเขา อืม อืม ต้นหอมกับเผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม อืม ครับ แซ่บจ้ะ อยากน้ำบ่ <laughs> อยากน้ำบ่จ้ะ พี่น้องจ๋าเพื่อนๆจ๋า ยายซีเซาทำนี่ละ ยายซีขอบคุณด้วยจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลายที่เขามารับชม ยายซีซีกินข้าวแล้วก็ มาให้กำลังใจ เด้อ นั่นล่ะคันหักยายซีซีกะ ฝากให้กำลังใจติดตามได้เด้อจ้ะ ทั้งเพื่อนเก่าขอบคุณเด้อจ้ะเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่ที่มาติดตามเด้อจ้ะเด้อ นั่นล่ะ สู้ๆไปด้วยกัน รักน้อยๆขอให้นานๆ เด้อจ้ะ นั่นล่ะอยากกะไปหามากินเด้อเบิ่งยายซีเด้อก็ให้กินข้าวแซ่บๆไปหามากินจ้ะ สำนี่ล่ะพอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายเออเลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟทุกคนจ้ะเพื่อนๆจ้ะพี่น้อง ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย